สวัสดีครับทุกคนนี่คือศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2021 ในสัปดาห์ที่ 7 ของฤดูกาล นี่คือแมตช์ระหว่างเชลซีที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาแธมป์ตัน โดยเริ่มเกมมาในจังหวะนี้จากลูกเตะมุมทางฝั่งขวา เบนชิเวลนั้นเปิดบอลโค้งมาเข้าหัวลอฟตัสชีกที่โหม่งเช็ดต่อไปที่เสาสองและเป็นชาโลบาที่พุ่งตอร์ปิโดโหม่งบอลจ่อๆเข้าประตูไปและส่งให้เชลซีขึ้นนำ1-0 จังหวะต่อมาในนาทีที่ 41 ฮัดสันโอดอยนั้นดึงเชิงก่อนจะเปิดบอลไปให้แวนเนอร์ที่โถมตัวเข้ามาพุ่งโหม่งเข้าประตูไป แต่ลูกนี้เมื่อดูจาก VAR มันดันไปเกิดจังหวะฟาวล์ของอัสปิลิเกตาที่ไปแย่งบอลมาก่อนหน้านั้น จึงทำให้ลูกนี้ไม่เป็นประตูและเชลซียังนำอยู่แค่1-0 เท่านั้น จังหวะต่อมาลิฟาเมนโตนั้นพาบอลโยกหลอกหนีชิลเวลก็จะโดนเสียบหน้าทิ่มลงไปในกรอบเขตโทษ ซึ่งผู้ตัดสินมาตินแอตกินสันเป่าเป็นจุดโทษในทันที และก็เป็นเจมส์วอร์ดพาวที่รับหน้าที่สังหารเข้าประตูไป ส่งให้เซาแธมป์ตันตามตีเสมอเชลซีเป็น1-1 หลังจากนั้นในนาทีที่ 74 เจมส์วอร์ดพามาเสียบสกัดหนักใส่จอร์จินโย ซึ่งเมื่อผู้ตัดสินไปดู VAR ลูกนี้มันเป็นจังหวะเสียบที่โคตรอันตรายและควรแจกใบแดงให้ไปเกณฑ์ทหารอยู่กับลุงตู่ในทันที และแล้วในนาทีที่ 84 บาคีนั้นวางบอลลึกไปให้อัสปิลิเกตาที่สุดเส้นหลังก่อนจะตบเข้ากลางต่อไปให้แวนเนอร์ที่วิ่งมาชาร์จจ่อๆเข้าประตูไปพร้อมกับส่งให้เชลซีออกนำ2-1 ซึ่งลูกนี้เป็นการเข้าทำที่สุดสวยแฟนบอลนี่เฮกันจนสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์แทบแตกปิดปิดและอีก 5 นาทีถัดมาเมสันเมาส์สปีดลากบอลไปจนสุดเส้นหลังก็จะตบเข้ากลางไปให้ลูกากูที่วิ่งมายิงชนเสา บอลกระดอนมาเข้าทางอัสปิลิเกต้าที่ซ้ำอีกทีก็ยังชนเสา ก่อนบอลมันจะลอยไปถึงชิลเวลที่วอลเล่ตูมเดียวแบบไม่ต้องจับเข้าประตูไป ซึ่งลูกนี้เทคโนโลยี goal line นั้นทำงานและแสดงให้เห็นว่าบอลมันข้ามเส้นไปเต็มใบแล้ว และเชลซีก็ขึ้นนำเป็น3-1 โดยบทสรุปของเกมนี้จบลงด้วยการที่เชลซีเปิดบ้านเอาชนะเซาแธมป์ตันไปได้3-1 พร้อมกับทะยานขึ้นไปรั้งเป็นจ่าฝูงแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งหลังจากชัยชนะในนัดนี้ของเชลซีทำให้จากการลงสนาม 7 นัดในศึกพรีเมียร์ลีก 2021 พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัด เสมอไป 1 นัด และแพ้ไป 1 นัดมี 16 คะแนน และทะยานขึ้นไปรั้งเป็นจ่าฝูงแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเชลซีนั้นยิงไปได้ 15 ประตู เสียไป 3 ประตู มีลูกได้เสียอยู่ที่บวก 12 ส่วนเซาแธมป์ตันหลังจากความพ่ายแพ้ในนัดนี้ทำให้ปัจจุบันจากการลงเล่น 7 นัด เซาแธมป์ตันเสมอไป 4 นัด และแพ้ไป 3 นัดมี 4 คะแนน โดยยิงไปได้ 5 ประตู เสียไป 10 ประตู มีลูกได้เสียอยู่ที่-5 และลงไปรั้งอยู่ในอันดับที่ 17 ของตารางคะแนนศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2021 ซึ่งโปรแกรมในนัดถัดไปของเชลซี พวกเขาจะต้องบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ในเวลา 23.30 นาฬิกา หรือว่าเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ส่วนเซาแธมป์ตันพวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ในเวลา 21 นาฬิกาหรือว่าเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย และสำหรับคลิปมันๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณ True Vision สดครบ 380 แมตช์ที่เดียวที่ True Vision